ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
สนธิเปิดฉากชนตัวต่อตัวซัดฮุนเซนขี้ขลาดคางคกขึ้นวอส่อปลุกแรงงานเขมรในไทยโค่นล้มค่ะ สนธิเดือดจัดค่ะเปิดฉากชนตัวต่อตัวซัดฮุนเซนขี้ขลาดคางคกขึ้นวอส่อร่วมมือสมรังสีปลุกแรงงานเขมรในไทยโค่นล้มค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 9 มิถุนายน 2568 ค่ะเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิได้เผยแพร่คลิปในรายการสนธิเล่าเรื่องโดยคุณสนธิลิ้มทองกุลสื่อมวลชนอาวุโสอดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยค่ะได้พูดในรายการถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็ฝากไปถึงสมเด็จฮุนเซนว่าวันนี้จะจัดชุดใหญ่ไฟไหม้บ้านให้คุณนะนี่คุณเนี่ยโชคดีจริงๆนะผมมีเรื่องที่ต้องจัดการคนในประเทศของผมไม่ต้องกลัวแต่ผมจะพูดกับคุณว่าวันนี้นะเวลานี้ตัวต่อตัวนะเหมือนกับที่ผมเนี่ยเคยเอารูปของผมเนี่ยให้คุณดูแล้วก็บอกว่าผมเนี่ยเจอคุณสมัยก่อนเนี่ยนานมาแล้วสมัยคุณยอดธงเป็นคนพาผมเข้าไปนะคุณที่ไม่มีอะไรคุณนี่แม่งคางคกขึ้นวอคุณเข้าใจป่ะสุภาษิตอันนี้นะคุณคือคางคกขึ้นวอแล้วคุณตั้งเตี้ยอะไรนะคุณเป็นสมเด็จสมัยไหนสมเด็จสมัยไหนคุณเป็นเชื้อพระวงศ์เขมรหรือไงนะถึงเรียกว่าสมเด็จฮุนเซนนะผมเป็นคนไทยคนเดียวที่ชนคุณตัวต่อตัวชนคุณตัวต่อตัวเลยนะผมรู้มานานแล้วคุณไม่ต้องกังวลหรอกผมไม่ไปหรอกประเทศคุณอะไปทำไมล้าหลังก็ล้าหลังน้ำไม่ไหลไฟไม่ดับคุณรู้หรือยังว่าประเทศคุณนี่แม่งเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมของภูมิภาคนี้ไม่ว่าจะเป็น call center ไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์ต่างๆอยู่ที่คุณทั้งนั้นอยู่ที่เขมรทั้งนั้นประเทศโคตรสกปรกเลยนะกองทัพอากาศก็ไม่มีนี่ทหารเรือพร้อมนะของไทยนะทหารอากาศเขาก็พร้อมของไทยทหารบกทั้งภาค1ภาค2เขาก็พร้อมที่จะถล่มคุณนะเฮ้ยคุณเนี่ยไม่แน่นี่หว่าขี้ขลาดตาขาวฮุนเซนคุณก็เพิ่งได้แค่อุ้งอิงจับมือทักษิณเพื่อเล่นละครกันนะแล้วก็มีการโชว์ภาพการ์ตูนเขาบอกว่าการ์ตูนอันนี้เนี่ยมันก็บอกชัดเจนเพราะเสียงของคุณแล้วคุณเนี่ยก็รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้เนี่ยชาวเขมรเนี่ยเขาด่าโคตรพ่อโคตรแม่คุณลั่นเลยนะเพราะคุณเนี่ยไปโม้ไว้เยอะนะ แล้วคุณเนี่ยถอยทำไมล่ะนะคุณถอยทำไมคุณถอยเพราะว่าเพื่อนซี้ของคุณก็คือทักษิณชินวัตรนะกลัวทหารจะปฏิวัติใช่ไหมล่ะนะเพราะบอกให้คุณเนี่ยถอยเพราะทหารเขาประกาศกฎอัยการศึกไปเรียบร้อยแล้วตรงย่านนั้นกองทัพภาคที่1นะคุมกรุงเทพมหานครด้วยตอนนี้ทักษิณตุ้มใจไม่รู้ทำยังไงนะเพราะว่าทหารเขาปิดหมดแล้วด่านชายแดนเข้ากี่โมงออกกี่โมงช่องทางธรรมชาติเนี่ยก็ปิดหมดแล้วนะ พวกที่จะหนีออกจากประเทศไทยเนี่ยที่ต้องใช้ช่องทางธรรมชาติเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะวันนี้เนี่ยปวดหัวเลยนะฮคุณเซนเนี่ยโคตรหน้าด้านเลยนะขี้ขลาดตาขาวไม่แน่จริงเสียดายที่ผมไม่มีอำนาจนะถ้าผมมีอำนาจเนี่ยผมจะโค่นคุณให้ได้ในเขมรนะรู้ไหมถ้าผมมีอำนาจเนี่ยผมจะทำยังไงคนเขมรเกือบล้านคนทำหากินในเมืองไทยผมจะเชิญสมรังสีนะคนที่คุณเกลียดที่สุดหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านที่หนีไปที่ฝรั่งเศสเนี่ยมาที่เมืองไทยมาพูดให้คนเขมรเกือบล้านคนเนี่ยฟังถ้าคุณแน่จริงเนี่ยคุณเก่งจริงคนของคุณมาเป็นขอทานที่ไทยได้ไงวะนะมาทำมาหากินเอาเงินเอาทองมายัดให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตของเราคนเขมรมาทำงานในเมืองไทยประมาณล้านคนประเทศคุณดีจริงก็เอากลับไปสิเฮ้ยฮุนเซนมึงเรียกเขากลับไปเลยนะประเทศมึงดีนี่หว่านะแล้วก็บอกว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยนะเรียกกลับไปเลยนะขนาดลูกชายคุณเนี่ยยังแบบอยากทะลึ่งนะอยากทะลึ่งเรียนเวสต์พอยต์นะยังมาขอโควต้าจากประเทศไทยสมัยก่อนนะแล้วคนอนุญาตให้ก็คือพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะแล้วก็บอกว่าฮุนเซนผมจำเป็นต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่ามันเหลืออดเหลือทนจริงๆคุณเนี่ยเป็นคนที่หลอกลวงนะที่สำคัญเนี่ยคุณหลอกลวงโลกเนี่ยไม่เป็นไรแต่คุณเสือกหลอกเขมรด้วยกันนะคนเขมรต้องรู้ว่าฮุนเซนเนี่ยมันหลอกคุณแล้วคุณเนี่ยก็เป็นคนที่ถูกหลอกง่ายนะผมก็มีคนไทยที่ถูกหลอกง่ายอยู่เยอะไม่ใช่น้อยนะก็ไม่ใช่น้อยเลยหลอกง่ายเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงคนของผมบ้างนะวันนี้เนี่ยผมขอปะฉะดะกับคุณสักรอบหนึ่งเพราะคงไม่มีใครกล้าปะทะกับคุณนะผมไม่แคร์คุณท้าทายผมแล้วไม่ใช่เหรอเข้าไปสินครวัดนครธมเนี่ยนะคุณไม่เคยคิดใช่ไหมล่ะว่าไอ้การ์ตูนเนี่ยนะจะรู้ล่วงหน้าการ์ตูนที่เขาเปิดให้ดูเนี่ยนะคะบอกว่าคุณกับคุณทักษิณเนี่ยคิดอะไรกันอยู่แล้วคุณก็มาบอกว่าไม่อยากให้ไทยเนี่ยสูญเสียรายได้จากการค้าชายแดนเฮ้ยกูไม่สนใจเลยนะเรื่องมากนักเนี่ยเดี๋ยวตัดไฟให้หมดเลยตัดอินเทอร์เน็ตให้หมดแล้วก็ปิดช่องสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่ช่องบกแล้วก็ไอ้บ่อนปอยเปตของคุณเนี่ยบ่อนทั้งหลายเนี่ยก็ใช้อินเทอร์เน็ตใช้ไฟจากไหนถ้าไม่ใช่จากประเทศไทยนะคุณสงสารโคตรเหง้าคุณดีกว่านะผมไม่รู้จะเรียกคุณว่าสมเด็จฮุนเซนได้ยังไงเพราะคุณแม่งไม่ใช่สมเด็จค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ